จากกรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ขึ้นเวทีปราศัยช่วยนายพิชัยเลิศพงษ์อดิศรผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เบอร์สองหาเสียงค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา โดยช่วงหนึ่ง นายทักษิณได้กล่าวถึงพรรคประชาชน ซึ่งเป็นคู่แข่งว่า คู่แข่งนายพิชัย คือพรรคประชาชน ซึ่งเขาโม้ไว้ว่าเขามีสสเจ็ดคน ถือเป็นเรื่องที่ผิดพลาด ทำไมพี่น้องถึงไม่คืนสสให้ตน พรรคประชาชนเป็นพรรคที่พูดเก่ง คนรุ่นใหม่เขาพูดเก่งทุกคน และก็พูดเป็นภาษาเหนือค่ะ ซึ่งแปลได้ว่าพูดเก่งแต่ทำไม่เป็น และล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อ และโฆษกพรรคประชาชน ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ โดยระบุข้อความว่า ข้อกล่าวหาเรื่องพูดเก่งแต่ทำไม่เป็น เป็นข้อกล่าวหาที่คุณทักษิณควรสื่อสารกับใคร ผมได้ฟังคุณทักษิณปราศัยบนเวทีที่เชียงใหม่ กล่าวหาว่าพรรคประชาชนเป็นพรรคที่พูดเก่งแต่ทำไม่เป็น และก็ได้แต่สงสัยว่าคุณทักษิณได้ตั้งข้อสังเกตเดียวกันนี้กับรัฐบาลของคุณเศรษฐาและคุณแพทองธารหรือไม่ ผมขอยกให้เห็นสามตัวอย่างที่เพิ่งเกิดขึ้นในช่วงไม่ถึงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ตัวอย่างหนึ่ง เรื่องค่าแรง สิ่งที่พูดปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สี่ร้อย บาทต่อวัน ทุกอาชีพทั่วประเทศ เริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะประสานงานให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ยังไม่พร้อม ให้พร้อมภายในกรอบเวลาดังกล่าว สิ่งที่ทำปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท ถึง สี่ร้อย บาทต่อวัน โดยจะขึ้นไป สี่ร้อย บาทต่อวัน เฉพาะ สี่ จังหวัด และ หนึ่ง อำเภอ เริ่ม หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามมติเอกฉันท์ของคณะกรรมการค่าจ้าง ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวอย่างที่สอง เรื่องค่าไฟ สิ่งที่พูด นายกขอให้ทุกฝ่ายช่วยดูเรื่องราคาพลังงาน และค่าไฟ เพราะมีผลต่อการดำรงชีวิตของประชาชน และเป็นต้นทุนในหลายด้านของครัวเรือน สิ่งที่ทำ นายกปล่อยปละละเลย ไม่ขอมติจากที่ประชุม กพช เพื่อเป็นแนวทางให้กกพ ระงับการรับซื้อไฟฟ้าหมุนเวียน ที่มีปัญหาเรื่องการกีดกันการแข่งขัน ความไม่โปร่งใสของหลักเกณฑ์ และความซ้ำซ้อนกับนโยบาย Direct พี พี เอ ทางทางที่การปล่อยให้สัญญาดังกล่าว เดินหน้าต่อไป จะทำให้ค่าไฟประชาชนแพงกว่าที่ควรจะเป็นถ้าจะอ้างว่านายกเป็นประธานกพช ที่มีแค่หนึ่งเสียงในกพช ก็ฟังไม่ขึ้น เพราะประมาณ สองในสาม ของคณะกรรมการ คือรัฐมนตรีในครม.หากจะบอกว่านายกไม่มีอำนาจกำหนดทิศทางของกพช ก็เทียบเท่ากับการบอกว่านายกไม่มีอำนาจกำหนดทิศทางของครม.และตัวอย่างที่สาม การปฏิรูปกองทัพ สิ่งที่พูด เพจ เฟซบุ๊ก พรรคเพื่อไทย ประชาสัมพันธ์ว่าได้มีการเสนอร่างพรบกลาโหม สู่สภา เมื่อวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากที่เคยประกาศในเพจพรรคไปแล้ว ในวันครบรอบ สิบ ปีรัฐประหาร เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าวันนี้พรรคเพื่อไทยเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญรื้อผลพวงรัฐประหารและแก้กฎหมายกลาโหมป้องกันการรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญสิ่งที่ทำสสพรรคเพื่อไทยขอถอนร่างพรบกลาโหมออกมาแก้ไขโดยรองนายกภูมิธรรมให้สัมภาษณ์ว่าร่างดังกล่าวไม่เกี่ยวกับพรรคเพื่อไทยทางทางที่เสียงสนับสนุนของสสพรรคเพื่อไทยและสสพรรคประชาชนมีเพียงพอต่อการทำให้สภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบต่อร่างกฎหมายดังกล่าวถ้าจะอ้างว่าร่างดังกล่าวอาจไม่ได้รับการสนับสนุนจากสวก็ฟังไม่ขึ้นเพราะสวไม่ได้มีอำนาจปัดตกร่างกฎหมายของสสโดยทำได้มากที่สุดคือการคัดค้านจนนำไปสู่การยับยั้งไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันรัฐบาลพรรคประชาชนจะทำนโยบายให้สำเร็จได้จริงตามที่พูดหรือไม่เป็นเรื่องที่ต้องพิสูจน์กันในอนาคตแต่หนึ่งปีสามเดือนที่ผ่านมาได้พิสูจน์แล้วว่าหลายอย่างที่รัฐบาลชุดนี้ได้พูดไว้ยังทำให้เป็นจริงไม่ได้ปล.อย่าให้เหตุผลว่านายกและพรรคเพื่อไทยทำไม่ได้เพราะเป็นรัฐบาลผสมเพราะทั้งสามตัวอย่างที่ผมยกมานี้ล้วนเป็นคำสัญญาที่นายกและพรรคเพื่อไทยได้ให้ไว้กับประชาชนหลังจากที่ได้ตั้งรัฐบาลผสมเข้ามาทำงานแล้วและได้ทราบถึงข้อจำกัดดังกล่าวแล้วติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN